สวัสดีค่ะเด็กๆห้องครูจอยห้องครูบีนะคะวันนี้คุณครูจอยมีเพลงพี่น้องฉันมานะคะไม่ทราบนามผู้แต่งนะลูกเดี๋ยวเรามาฟังครูจอยอ่านให้ฟังก่อนนะหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ บ้านของฉัน อยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่า ตายาย มีทั้ง น้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน รอบนี้ครูจอยจะร้องเพลงให้เด็กๆฟังแล้วนะเรามาฟังกันเลยบ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่าตายายมีทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน รอบสุดท้ายเรามาร้องไปพร้อมๆกันกับครูจอยนะคะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่าตายายมีทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน เป็นยังไงบ้างเอ่ยเพลงพี่น้องฉันนะคะในเพลงพูดถึงอะไรบ้างไหนตอบครูจอยหน่อยสิลูก ดูสิ พูดถึงบ้านใช่แล้วครูจอยจะเขียนคำว่าบ้าน เป็นสีน้ำเงินนะคะนี่นะคะบ้านแล้วก็มีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่บ้าง คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้า ปู่คู่กับคุณย่าใช่แล้วต่อไปคุณตาก็ต้องคู่กับคุณยายแล้วก็มีน้ามีอาพี่และน้องมากมายเลยตามเนื้อเพลงพี่น้องฉันเลยนะคะเด็กๆวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะเด็กๆแต่ละบ้านนะคะก็จะเป็นครอบครัวใหญ่ ซึ่งในจำนวนสมาชิกในบ้านตรงนี้จะมีใครบ้างเอ่ย ดีมากคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าเห็นไหมคะบ้านของเด็กๆมีเยอะแยะเลยจำนวนสมาชิกในครอบครัวเพราะว่าเป็นครอบครัวใหญ่ สมาชิกในครอบครัวเริ่มจาก ใครเอ่ยคุณปู่กับคุณย่ารักกันใช่ไหมคะเด็กๆรักกันแล้วก็แต่งงานกัน และต่อไปก็เป็นคุณตากับคุณยายรักกันแล้วก็แต่งงานกันเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูฝั่งคุณปู่กันก่อนนะคะฝั่งกับคุณปู่กับคุณย่าแต่งงานกันรักกัน ก็เลยเกิดออกมาเป็นคุณพ่อของเด็กๆนั่นเอง ต่อมาฝั่งคุณตาคุณยาย ทำไมคะรักกันแต่งงานกันแล้วก็มีลูกเป็นคุณแม่นั่นเอง แล้วทีนี้คุณพ่อคุณแม่ มาเจอกันใช่ไหมคะแล้วก็เกิดความรักแล้วก็แต่งงานกัน แล้วคุณพ่อคุณแม่รักกันแล้วก็มีลูกออกมาเป็นใครคะใช่แล้วเป็นเด็กๆนั่นเอง บางครอบครัวนะคะจะมีลูก1คน2คนและ3คนแต่ถ้าครอบครัวไหนมีลูกหลายคนก็จะมีพี่น้องหลายคนค่ะส่วนคุณลุงคุณป้านะคะจะเป็นพี่ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ และคุณน้าคุณอาจะเป็นน้องของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะแต่ละครอบครัวจะมีจำนวนสมาชิกในครอบครัวที่แตกต่างกันในบริบทที่แตกต่างกันด้วยเดี๋ยววันนี้เราเรียนรู้กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะบ้านและครอบครัวแสนสุขค่ะ